ลองทำดูกับพริกผัดน้ำมันหอยบอกเลยว่าไม่เผ็ดอย่างที่คิดที่สำคัญนะครับ อร่อยและทำง่ายมากๆด้วย เริ่มจากเรามาเตรียมซอสผัดกันก่อนก็มีน้ำตาลนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็น้ำมันงา ตามด้วยเหล้าจีนสักนิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวเนี่ยแหละครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะตั้งกระทะให้ร้อนจัดๆเลยนะครับ และก็นำกระเทียมที่เราสับไว้แล้วนะครับ ใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ ลงไปผัดลงไปเจียวให้กระเทียมเนี่ยมีความหอมและเกรียมเพียงเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำพริกจินดาสีเขียวเนี่ยครับลงไปผัดครับ ยิ่งเราผัดเขานานนะครับ ให้ตัวพริกน่วมนะครับ ตัวพริกจะไม่เผ็ดเลยครับ เวลานำไปทานกับข้าวนะครับ บอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆเลย แล้วก็นำซอสที่เราเตรียมไว้ลงผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับพริกผัดน้ำมันหอยไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ